งั้นวันนี้มึงมาเจอกูหน่อย ลูกน้อง ออกมา
เฮ้ย
นี่มึงไม่รอดแน่ ไปจัดการมัน
เฮ้ย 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 มึงกล้าเข้ามาเหรอ
อย่าปล่อยมันออกไป
เกนาเลยกี่เหรอ อย่ามาควายนะเสีย ไม่รู้มึงฟังออกไหม มึงเข้ามาแล้วกูเฟี้ยงมึงแน่
จัดการมันเลย อย่าไปกลัว
มึงเอากันเลยไหมมึงอะฮะ ไอ้หนู
ครั้งนี้มึงทำมันไม่ได้ เก็บตัวที่นั่น
สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็วันนี้ทุกคน ผมก็จะกลับมาดูไอ น่าจะเป็นพวกจอมขมังเวทนะที่อยู่ตามบ้านร้างนะทุกคนแล้วก็ผมจะมา พิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะว่ามันมาอยู่ที่นี่เพื่ออะไรนะแล้วก็ชาวบ้านก็บอกว่ามันยังไปก่อกวนชาวบ้านอยู่นะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาถึงทางเข้าแล้วก็คือ ด้านในป่านี้นะผมจะเดินเลาะไปผมจะ ไปซุ่มดูนะทุกคนว่าผมจะดูว่า มันใช้ชีวิตหรือว่ามันยังไงนะแต่ผมไปครั้งนั้นใช่ไหมผมเข้าไปในบ้านแล้วก็ผมไม่เจอมันนะทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะลองไปหาดูว่า มันยังอยู่หรือเปล่าโอเคครับทุกคน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมถ่ายคลิปต่อๆไปนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน โหทุกคนดูรังแตนตรงนี้สิ รังแบบ ผมจะเทียบนะ ใหญ่ประมาณมือผมอะ เก่ามากเลยนะเนี่ย ตัวนี้เนี่ย นี่นะ ผมต้องเดิน เลาะไปนะ ตรงนี้เหมือนเป็น ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะจะเป็นแอ่งน้ำเนาะ คล้ายๆแอ่งน้ำเก่าเลย ผมจะไปไอ้หลังแรกก่อนเลยนะ ยุงแต่ยุงเยอะมากเลยนะ ยุงแบบโคตรเยอะ นี่ไง เจอถนนแล้ว หลังแรกเนี่ย ผมจะขอดูก่อนว่า มันอยู่หรือเปล่า เหมือนไม่มีใครอยู่เลยเนาะ โอ้ขาพลิกทุกคน เหยียบผิดนะเหยียบไปก้อนนี้ใช่ไหม เจ็บเลยล้มเลยนะ เมื่อกี้ผมเหยียบผมคิดว่ามันเป็นพื้นแบบตรงๆนะผมเหยียบผมพลาดตรงนี้นะ เคล็ดเลยเมื่อกี้ ผมจะเดินดูข้างๆ อันนี้มันคืออะไรทุกคนมันคือ ของกระจกเหรอแบรนด์กระจกเหรอ นี่ผมก็ไม่ทราบนะ ก็ฝั่งนู้นน่ะ จะมีไร่ชาวบ้านนะ ตอนที่ผมเข้ามามีคนทำงานเต็มเลย มีหลังที่สองอยู่ตรงนู้นนะแต่ผมจะไม่ไปทางนี้นะเพราะว่าน่าจะเป็นทางประจำของมันเนาะ ผมจะอ้อมไปทางนู้นแล้วกัน ตรงนี้ไม่น่าจะอยู่เลย เราไม่ต้องเสียเวลาลุ้นหรอก เราจะรีบลงไปด้านล่างเลย ลงไปทางนี้เลยแล้วกัน โอ้ต้นไม้ต้นเบลอเลยนะแต่ละต้นแบบ มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หลังที่สองอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนมีคนมาตัดเลยนะทุกคน แก่นไม้เหรอหรือว่าแก่นนั่นแหละนะ มีคนมาตัดแล้วก็เอาไปนะ ดูมด ผมจะอ้อมไปนะ เห็นตัวบ้านแล้วนะ แต่ยังไม่เห็นคนนะ อ้อมไปทางนี้เลยก็ได้นะ แต่ต้องไปหลังต้นไม้นะ ดูเงียบๆนะ ผมจะขอนั่งดูแล้วกันนะ คนเงียบเลยเนาะ แต่ตรงข้ามนี้ มาโว้ย มันมา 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 ยุงโคตรเยอะเลย ดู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  ยุงโคตรเยอะ มันมา มันหาใครวะ มันอยู่ข้างหน้าผมเองนะเนี่ย รอมันเข้าบ้านก่อน รอมันเข้าบ้านไปก่อนนะ เอ้าไอ้นี่ไม่สนใจเลยเหรอวะ เฮ้ย
มึงมาแล้วเหรอ
เออ กูกลับมาหามึงแล้วเนี่ย
กูจะเจอมึงอยู่พอดี
<laughs>
เฝ้ารอวันนี้ มานานแล้ว
กูอยากรู้จริงๆมึงมาทำอะไรของมึงวะฮะ ฮะ
มึงไม่ต้องรู้หรอก
ทำไม
มึงมาวันนี้ก็ดี
ทำไมวะ
งั้นวันนี้มึงมาเจอกูหน่อย ลูกน้องออกมา
เฮ้ย
นี่มึงไม่รอดแน่ ไปจัดการมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงกล้าเข้ามาเหรอ
อย่าปล่อยมันออกไป
เกนาเลยกี่เหรอ อย่ามาควายหน่อยสิอะ ไม่รู้มึงฟังออกไหม มึงเข้ามาแล้วกูเฟี้ยงมึงแน่
จัดการมันเลยอย่าไปกลัว
มึงเอากันเลยไหมมึงอะฮะ
ไม่ปล่อยมึงแล้วคราวนี้ พวกมึงก็ขึ้นไป
ไอ้หนู
ครั้งนี้มึงจับมันไม่ได้ ต้องรอดที่นั่น นี่มันนานแล้ว
มา
เข้าไปจัดการมัน
มึงเจอไม้กูหน่อยนี่มึงอะ
รอบนี้มึงจับมันไม่ได้
มา
สามคน
มึงออกมา ไม้มันยาวอ่ะ
บุกเข้าไป อย่าปล่อยมันออกไป
หมาหมูจัด ไม่รู้มันคือเด็กใครนะแต่มีกันเยอะจัด
ถ้ามันหนีกลับไปได้ กูจะลงโทษ
มึงห้าวเหรอวะ มึงตัวนึง
น้อง กลัวมัน เข้าไปเข้าไป
มึงเอาระเบิดไปกิน
มึงนี่มัน เรื่องเลย
มา
บอกให้บุกเข้าไปจับมัน ถ้าพวกมึงยังมัวไม่เข้าไป มึงโดนแน่ๆ บอกให้บุกเข้าไป
เจ้าของมึงเหรอ
เข้ามา เฮ้ย จับมัน
อ่ะ มึงจะเอาก่อนเลยเหรอ ไม้ยามคือมึงจะได้เหรอ
ไปจับมันเลย
หนึ่งสอง ตรงนั้นไปสอง มา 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 มากูเลยมา จะหลุดไหนวะ โคตรเหนื่อยบอกตรง โคตรจะเหนื่อย ฝั่งก็ เหมือนมีคนเปิดดนตรี โห เหี้ยมีกันโคตรเยอะ3 ตัว เฮียแต่ตัวมันดุจัด เดี๋ยว ผมต้อง อ้อมจากที่นี่ก่อนเว้ย โหมี3 ตัวไม่ไหวว่ะ3 ตัวนี่แค่เด็กนะแล้วก็มันอีกตัวหนึ่ง รวมกันก็4เอาผมแย่เลยเมื่อกี้ อ้อมออกจากที่นี่ก่อนไหม ดุจัด แล้วผมไม่รู้นะว่ามันจะมีลูกน้องแบบนี้ด้วย เหี้ย ผมเจอมันจริง ไอ้เหี้ยตาดีจัดแต่ละตัว มดกัดอีก โหมดกัดแขน เราต้องแอบ โคตรดุอะ เมื่อกี้มดกัดผม ห้วยที่ไหนวะเนี่ย ขอมาดูหน่อย ห้วยอะไรวะเนี่ย เหนื่อยอะ โหหายใจไม่ทันเลยอ่ะ นี่ที่ไหนวะเนี่ย โหถ้ามาแบบนี้นี่ อันตรายอยู่นะเนี่ย มันยังตามหาผมนะแต่แค่ ผมหนีมาฝั่งนี้แล้ว โอเคทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะมี ทางในด้านโล่งจังวะ คลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิป กำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยทุกคน ผมพูดไม่ชัดแล้วอะ เหนื่อย งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ